ครับผม เช้านี้ที่สกลนครเสน่ห์อิ่มบุญสุพาพี่พาน้องมาเบิ่งสมุนไพรดีคือเก่าพี่น้อง เข้าโคกเข้าป่ามาเบิ่งสมุนไพร นี่คือเอื้องหมายนาเด้อพี่น้องเด้อ สมุนไพรเอื้องหมายนานี่มีประโยชน์อย่างบ่ครับผมมีประโยชน์ เพิ่นสามารถซ่อย รักษามะเร็งได้เด้อพี่น้องหรือแก้มะเร็งได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นยังสามารถซ่อยบำรุงกำลังท่านหญิงท่านชายได้อย่างดีแก้อ่อนเปลี้ยเพลียแรงซ่อยเสริมสร้างให้ร่างกายดีขึ้นนะพี่น้องเนาะเฮาเอาส่วนไหนของเพิ่นมาแก้มะเร็ง บำรุงร่างกายเอาส่วนรากหรือส่วนเหง้าของเพิ่นนะพี่น้องเด้อเอามาต้มอยู่ต้มกินจะสามารถซ่อยบำรุงกำลังได้อย่างดีนะพี่น้องเนาะ เพิ่นยังสามารถซ่อยแก้ความดันแก้ซาง ในเด็กน้อยได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อหามาต้มอยู่ต้มกินจะเฮ็ดให้เด็กน้อยอุดมสมบูรณ์หรืออ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะนี่คือสมุนไพรเอื้องไม้นารากของเพิ่นยังสามารถซอยขับปัสสาวะได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อไผปัสสาวะบ่ดีพี่น้องให้ต้มอยู่ต้มกิน ลำของเพิ่นนี่สามารถเอามาเผาไฟเผาไฟแล้วมันเย็นๆแล้วเอามาหยอดใส่หู แก้หูอื้อแก้หูอึงได้อย่างดีเนาะพี่น้องเนาะ ใบของเอื้องไม้นานี่พี่น้อง เอามาหั่นตากแห้งแล้วก็บวกใบเป้าเด้อพี่น้องเด้อใบเป้านั่นก็เอามาหั่นตากแห้งคือกันพี่น้องแล้วเอามาใส่ยาสูบจักหน่อยเอามาสูบ สูบและแก้ริดสีดวงจมูกได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อใครเป็นริดสีดวงจมูกหาสมุนไพรตัวอื่นบ่ได้ให้ท่านเอาใบเอื้องไม้นานี่แล้วก็ใบเป้านั่นมาหั่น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 แล้วมาสูบพี่น้องเด้อจะสามารถซอยแก้ริดสีดวงจมูกท่านได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อสมุนไพรดีมีหลายอย่างพี่น้องแต่คนยังบ่รู้ว่าว่าใส่แนวใดกินแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นยังสามารถซอยแก้ท้องบิด ไผเป็นท้องบิดอย่างรุนแรงถ่ายบ่ออกให้หาต้มอยู่ต้มกินเลยพี่น้องจะสามารถซอยแก้ท้องบิดได้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นยังสามารถซอยขับฤดูของสตรีได้พร้อมพี่น้องภายฤดูของสตรีบ่มาตามปกติหาต้มอยู่ต้มกินฤดูของสตรีท่านสิเริ่มดีขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ รากของเพิ่นยังสามารถซอยเอามาต้มดื่ม รักษาแผลในกระเพาะ รักษาแผลในลำไส้หรือแผลติดเชื้อในลำไส้ต้มอยู่ต้มกินจะสามารถซอยแก้ไอแผลติดเชื้อหรือแผลในกระเพาะหรือแผลในลำไส้ของท่านได้อย่างดีเด้อ แต่ข้อควรห้ามดีพี่น้องมีบ่ ก็มีครับผมข้อควรห้ามคือผู้หญิงมีท้องหรือผู้หญิงมีครรภ์ห้ามกินห้ามรับประทานเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อเพราะสมุนไพรนี่บางที มันกะแพ้พวกผู้หญิงมีท้องมันจะเฮ็ดให้ท่านแท้งบุตรได้เนาะพี่น้องเนาะก่อนท่านสิกินก่อนท่านสิใส่ให้ท่านศึกษาดีๆเด้อพี่น้องเนาะเพื่อย่านแพ้สมุนไพรในเมื่อท่านกินแล้วมันแพ้เด้ ขึ้นไส้อาเจียนหรือมันเวียนหัว ให้ท่าน เอาน้ำมาเข้าเด้อพี่น้องเด้อมากิน จิบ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 กินไปเรื่อยๆพี่น้องประมาณสิบห้านาทีกินหนึ่งครั้งมันจะถอนพิษของ เอื้องหมายนานี่ได้พี่น้องเอ๋ยหรือน้ำซาวข้าวอะไรพี่น้องน้ำซาวข้าวหรือบ้านผมเอิ้นต้นน้ำมาเข้าพี่น้องเอ๋ย ให้ท่าน กินมันจะถอนพิษ อาการคลื่นไส้อาเจียนหรือแก้เวียนหัวเวียนหางได้ ถ้าเป็นไปได้ห้ามกินดิบเด้อพี่น้องเด้อให้ท่านต้มกิน กินสุกแล้วพิษจะบ่มีพี่น้องเอ้ยแม่นสมุนไพรทุกสิ่งทุกอย่าง บางสิ่งบางอย่างตอนดิบนี่มีพิษพี่น้อง ถ้าเฮาต้มสุกแล้ว พิษมันก็ค่อยจืดค่อยจางไปมันก็สิเหลือแต่สมุนไพรเฮ็ดให้เฮากินเนาะพี่น้องเนาะที่แน่ๆหัวของเพิ่นยังสามารถช่วยบำรุงกำลังแก้อ่อนเปลี้ยเพลียแรงช่วยขับปัสสาวะเนาะพี่น้องเอาไผเห็นไผฮู้จักแล้วก็หาอยู่หากินแล้วเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเผื่อบางคน แพ้สมุนไพรก็ให้ศึกษาดีๆพี่น้องเอ้ยบางคนก็บ่แพ้บางคนกินแล้วก็หายเร็วบางคนกินแล้วก็หายซ่าแล้วแต่ร่างกายของคนกินแล้วให้อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้ให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านด้วยครับเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณครับผม